พยากรณ์ดวงชะตา 12 นักษัตรเจาะลึกดวงชะตาพุทธศักราช 2569 สำหรับคนที่เกิดปีมะโรง สวัสดีครับ ใครที่เตรียมตัวรับพลังใหม่ๆในปี 2569 ต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ เพราะผมจะมาเจาะลึกดวงชะตา 12 นักษัตรในปีม้าหรือปีมะเมีย เพื่อเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ให้เฮงปัง พร้อมด้วยวิธีเสริมดวงแก้ชง ช่วยสะเดาะเคราะห์ เปลี่ยนร้ายเป็นดี เสริมสิริมงคลให้ดวงรุ่งยิ่งขึ้น และที่พิเศษไปกว่านั้น ผมจะมาบอกเคล็ดลับเสริมดวงเฮงปังในปีม้า ด้วยสีมงคลประจำนักษัตร สีไหนถูกโฉลก สีไหนนำโชคบ้าง จะมาบอกกันในคลิปนี้ครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเลขนำโชคประจำปี 69 ปิดท้ายด้วยทิศมงคล ทิศไหนดี ช่วยส่งเสริมสิริมงคลประจำตัวคุณ เราจะไปดูกันทั้งหมดในคลิปนี้ครับ และหากใครที่ยังไม่รู้ว่าปีม้าปีนี้มีใครชงบ้าง ผมจะมาบอกให้ทราบเพื่อเตรียมรับมือ พร้อมด้วยคำแนะนำวิธีแก้ชงให้ดวงดีขึ้น ซึ่งปีนี้ดวงชะตาที่ชง 100% หรือว่าชงปะทะ คือคนที่เกิดปีชวดหรือปีหนูครับ จะเป็นการชงที่รุนแรงกว่าเพื่อน อาจจะมีเคราะห์เกิดขึ้น จึงต้องระวังไว้หน่อยครับ โดยสิ่งที่อยากฝากเตือน คือปีนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต เกิดการหักเหของดวงชะตาอย่างไม่คาดคิดมาก่อน และนอกจากนี้ก็ยังมีปีชงร่วมอีก4นักษัตรครับ ซึ่งถ้าเทียบความแรงแล้วก็จะลดน้อยกว่า ปีชงร่วมทั้ง4นักษัตรได้แก่ 1. ปีมะเมีย หรือปีม้า เรียกว่าชงตัวเอง เป็นปีคัก มีความรุนแรงรองลงมา สิ่งที่เกิดขึ้นมักจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต 2. คือปีเถาะหรือปีกระต่าย ชงแบบเบียดเบียน เรียกว่าปีเฮง มักจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความขัดแย้ง รวมถึงคดีความ ปีชงร่วมที่ 3 คือปีระกา หรือว่าปีไก่ เป็นลักษณะของการแตกแยก เรียกว่าปีผัว เป็นลักษณะของการแตกแยก แตกหัก เกิดการขัดแย้ง การทะเลาะ ส่วนปีชงร่วมสุดท้าย คือปีฉลู หรือว่าปีวัว เรียกว่าปีไห่ ลักษณะมักจะเกิดการถูกใส่ร้าย ถูกกล่าวหา หรือถูกให้ร้ายต่างๆ ถัดมาเรามาเช็คดูกันว่า คนที่เกิดปีชงทั้ง 5 นักษัตร มีใครเกิดปีไหนกันบ้างครับ ปีชวด เรียกว่าชงตรง 100% คือคนที่เกิดในปี 2479 2491 2503 2515 2527 2539 2551 และ 2563 ต่อไปเป็นปีชงร่วม คือปีม้า เรียกว่าปีคัก คือคนที่เกิดในปี 2485 2497 2509 2521 2533 2545 2557 2569 ถัดมาเป็นปีเถาะ เรียกว่าปีเฮง คือคนที่เกิดปีพ.ศ. 2482 2494 2506 2518 2530 2542 2554 2566 ถัดมาปีระกาหรือปีผัว คือคนที่เกิดปีพ.ศ. 2488 2500 2540 2512 2524 2536 2548 2560 2572 สุดท้ายปีฉลูหรือปีไห่คือคนที่เกิดปีพ.ศ. 2480 2492 2504 2516 2528 2540 2552 2564 เราดูปีชงกันไปครบทั้งหมดแล้วต่อจากนี้เราก็มาดูวิธีแก้ชงกันบ้างครับเพราะของทุกอย่างมันมีวิธีแก้ทั้งนั้นซึ่งวิธีแก้ชงก็ทำได้หลากหลายครับแต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือการทำบุญเพื่อสร้างพลังงานบวกเสริมบารมีและสิริมงคลให้กับตัวเองโดยเริ่มจาก 1. ไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะเป็นวิธีแก้ชงที่ดีที่สุดครับโดยเฉพาะสำหรับคนที่ปีชง 100% ก็คือปีชวดให้ไปไหว้ขอพรที่วัดจีนหรือศาลเจ้าที่มีองค์ไท่สวยเอี๊ยะอย่างเช่นวัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยี่เพื่อขอให้ท่านคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆและเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นครับ และ 2. คือการทำบุญทำทานอย่างการบริจาคโลหิตหรือทำบุญลงศพก็จะช่วยแก้เคล็ดเรื่องเคราะห์กรรมหรืออุบัติเหตุร้ายแรง การปล่อยชีวิตสัตว์ก็อย่างเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือหรือปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเสริมเมตตาบารมีและเสริมสร้างบุญใหม่ทำทานบริจาคเงินบริจาคสิ่งของหรือช่วยเหลือผู้ยากไร้เป็นทานบารมีที่มีอานุภาพมาก ช่วยเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีได้ วิธีแก้ชงข้อที่ 3 คือถือศีลปฏิบัติธรรม หากใครพอมีเวลาก็ลองไปถือศีลปฏิบัติธรรมสัก3วัน7วันครับแล้วแต่ใครจะสะดวกโดยเฉพาะคนที่เกิดปีชงปีปะทะนะครับ หรือถ้าใครไม่มีเวลาไป ก็ให้เน้นหมั่นทำความดีรักษาศีลทำจิตใจให้สงบและบริสุทธิ์อยู่เสมอ ไม่คิดร้ายไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเช่นกันครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่เกิดปีชงทั้ง5นะครับ คือการดำเนินชีวิตต้องอาศัยความรอบคอบให้มากขึ้นมีสติไม่วู่วามไม่ใจร้อน จะขับรถก็ต้องระมัดระวังให้มากครับโดยเฉพาะยามวิกาลถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านยามค่ำคืนครับรักษาเนื้อรักษาตัวไว้ให้ดี ช่วงนี้ยังไม่ปลอดภัย และควรหลีกเลี่ยงการไปงานศพถ้าไม่จำเป็นนะครับ ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวหรือว่าญาติสนิทกันจริงๆก็ควรเลี่ยงครับ และไม่ว่าใครจะชงหรือไม่ชงก็ตามครับการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทจะช่วยให้รอดพ้นจากเรื่องเลวร้ายต่างๆไปได้ด้วยดีครับ เพราะว่าปีม้าธาตุไฟมีพลังร้อนแรงมากในรอบหลายปีทีเดียวครับ ถ้าส่งผลดีก็ดีแบบพุ่งทะยานแต่ถ้าส่งผลร้ายก็น่ากลัวทีเดียวครับ ซึ่งความจริงแล้วคนที่ปีชงก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะโชคร้ายเสมอไปนะครับแต่จะเป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากกว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เพราะบางคนชงแล้วรวยก็มีนะครับ แต่เพื่อความสบายใจก็ไปแก้ชงจะดีที่สุดครับ และต่อจากนี้เรามาดูดวงชะตาอย่างละเอียดเพื่อเตรียมพร้อมรับมือวางแผนชีวิตและต่อท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงเราไปเริ่มดูกันเลยครับ ดวงชะตาปี 2569 พยากรณ์สำหรับปีมะโรง เป็นปีแห่งอำนาจ วาสนา งานรุ่ง เงินล้นมือ ปีม้าพุ่งทะยาน พาให้ชาวมังกรดวงรุ่งตามไปด้วยครับ ซึ่งจะเป็นปีแห่งอำนาจ วาสนา โดดเด่นมากที่สุดในด้านการงานและการเงินครับ ถ้าให้นับความโชคดีทั้ง 12 นักษัตร ชาวมังกรก็อยู่ในลำดับต้นๆทีเดียวครับ เป็นปีแห่งความสำเร็จในกิจการงาน พบความโชคดีในด้านการเงิน รายได้ และก็โชคลาภครับ เรียกว่าสิ่งจำเป็นในชีวิตมาครบไม่ตกหล่นครับ ซึ่งจังหวะดวงที่ดีแบบนี้ก็ควรเน้นการวางรากฐานให้มั่นคงในระยะยาวครับ อย่างการลงทุนเพื่ออนาคต ลงทุนด้านอสังหาดีที่สุดครับ ไม่ว่าจะซื้อที่ดิน ซื้อบ้าน คอนโด อย่างซื้อที่ดินไว้ปลูกผลไม้ ปลูกพืชเศรษฐกิจ ยางพารา หรือว่าปรับปรุง รีโนเวทบ้านเก่าแล้วขาย ปล่อยเช่าคอนโด เพื่อสร้างรายได้ในระยะยาว หรือถ้าใครถนัดลงทุนหุ้นก็ดีเช่นกันครับ แต่ให้เน้นแบบลงทุนระยะยาว เพื่อผลตอบแทนแบบทบต้น ระยะ 5-10 ปีขึ้นไปครับ ไม่ควรเก็งกำไรระยะสั้น ซึ่งนั่นไม่ใช่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ครับ ทางด้านการเงินปีนี้ให้เน้นเก็บเงินสดไว้ในสัดส่วนที่ปลอดภัยครับ ไม่ควรนำเงินทั้งหมดไปลงทุนจนเกลี้ยงบัญชี เดี๋ยวจะขาดสภาพคล่องได้ ปีนี้ก็มีดวงดาวดีๆหลายดวงมาช่วยหนุนดวงการเงิน และก็โชคลาภให้เดินดีมากครับ เรียกว่าปีนี้รวยแน่ ถ้ารู้จักบริหารเงินให้ดี เพราะจะมีทั้งรายได้จากทางตรง และการรายได้เสริม เรียกว่าเข้าบัญชีกันรัวๆครับ เงินทองมาจากหลายช่องทาง ทั้งจากกิจการงานที่ทำ จากโชคลาภ บุญหล่นทับ ไม่ทันตั้งตัว มาหมดแบบจัดเต็มครับ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด เงินไหลมาเทมา รับทรัพย์กันทุกทางครับ ปีนี้ชาวมังกรไม่รวยก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะครับ แต่ก็อย่ารับเงินจนเพลินครับ จนไม่ทันได้ระวัง เรื่องรายจ่ายอาจจะรั่วไหลไม่ทันรู้ตัวครับ ปีนี้ก็ยิ่งจิตใจอ่อนไหวได้ง่ายด้วย เดี๋ยวควักโน่น เดี๋ยวโอนนี่ ก็ตั้งสติให้ดีครับ เดี๋ยวเงินที่ได้จะหมดไปอย่างรวดเร็ว ส่วนทางด้านการงาน ปีม้าพุ่งทะยาน เหมาะแก่การขยับขยายกิจการงานครับ ขยายธุรกิจการค้า ไปจนถึงธุรกิจใหม่ เปิดโปรเจกต์ใหม่ๆ แสวงหารายได้ในช่องทางใหม่ มาสมทบกับรายได้หลักให้เพิ่มมากขึ้น ปีนี้ก็ยังได้รับการอุปการะด้วยดีนะครับ จากทางผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจ จะเป็นตัวหนุนอีกแรง ให้การงานเจริญก้าวหน้า พุ่งทะยานไม่หยุด ปีนี้ไอเดียใหม่ๆ เป็นสิ่งสำคัญครับ การทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่ใช่รูปแบบเดิมๆ จะให้ผลดีเกินคาด โดยเฉพาะทางด้านการศึกษา เทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ๆ จะทำให้เหนือกว่าคู่แข่งครับ ส่วนพนักงานประจำอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ รับหน้าที่งานใหม่ เป็นจังหวะของความก้าวหน้า มีผลงานโดดเด่น อนาคตสดใสแน่นอนครับ ใครที่ยังไม่ได้เลื่อนขั้น ถูกกด ถูกดองมานาน ปีนี้โอกาสมาถึงแล้วครับ ตำแหน่งใหม่ เงินเดือนใหม่ ได้แน่นอนครับ ส่วนด้านความรัก ปีนี้เรื่องงานรุ่งมาก แต่เรื่องรักมักไม่แน่นอน ต้องตั้งสติให้มั่นคง เพราะอารมณ์อ่อนไหวง่ายมาก เครียดก็ง่าย ทำให้ทั้งคนโสดและคนมีคู่ เจอปัญหาความรักได้ง่ายครับ ซึ่งสำหรับคนโสดก็มีโอกาสจะเจอคนที่เข้ามาเร็วไปเร็ว ไม่ค่อยจะเจอคนที่ลงตัวสักเท่าไหร่ครับ ก่อนอื่นก็ควรรู้ใจตัวเองก่อนนะครับ ว่าชอบแบบไหน สเปคแบบใด จะได้ไม่เสียเวลามากครับ ทดลองคบไปเรื่อยๆ ไม่ดีแน่นอน ส่วนคนที่มีคู่ ปีนี้ต้องระมัดระวัง อาจจะมีเหตุการณ์เข้าใจผิดในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะต่างฝ่ายต่างก็เหนื่อย ก็ควรตั้งใจฟังกันให้มากขึ้นครับ หาเวลาพักผ่อนไปท่องเที่ยวด้วยกันบ้าง ก็จะช่วยได้มากครับ ความสัมพันธ์ปีนี้ก็ต้องใช้ความอดทน และก็หาทางออกร่วมกัน มีปัญหาอะไรก็อย่าโทษกันไปมา ไม่ส่งผลดีกับความสัมพันธ์ในระยะยาวครับ ส่วนทางด้านสุขภาพยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง แต่มีดาวร้ายเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้ โดยเฉพาะคนสูงอายุในบ้านต้องระวังเป็นพิเศษครับ ระวังโรคที่เกี่ยวกับระดับน้ำตาลในเลือด สายตา โรคไต กระเพาะ พฤติกรรมเสี่ยงที่เป็นตัวกระตุ้นก็คือการไม่ออกกำลังกาย กินเยอะ นอนดึก ทำให้อาการแย่ลงได้ ส่วนคำแนะนำก็คือ หากมีสัญญาณผิดปกติ เช่นแขนขาชา ปัสสาวะบ่อยตอนกลางดึก ให้รีบพบแพทย์โดยเร็วที่สุดครับ สังเกตความผิดปกติของร่างกายให้ดี ดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ คือการป้องกันที่ดีที่สุดครับ ต่อมาเรามาดูเคล็ดลับเสริมดวง เสริมสิริมงคล ประจำปี 2569 ครับ เริ่มจากสีมงคลประจำตัวกันก่อนเลยครับ สีที่จะช่วยเสริมดวง เสริมสง่าราศี เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ปีนี้ให้ใช้สีเทา สีน้ำตาล และก็สีแดงเป็นหลักครับ จะใช้เป็นสีเสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือว่าของใช้ต่างๆ ให้เน้นไปที่สีเหล่านี้ครับ ต่อด้วยเลขนำโชค ปีนี้ก็คือเลข 7 3 5 0 ก็นำไปใช้เสริมดวง ใช้นำโชคได้ทุกอย่างครับ อย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ ทะเบียนบ้าน รหัสผ่านเป็นต้นครับ เสริมดวงด้านสุดท้าย ก็คือเรื่องทิศมงคลครับ ทิศที่ถูกโฉลกกับคุณในปีนี้ หรือเรียกว่าเป็นทิศให้โชคแก่คุณก็ได้ครับ ได้แก่ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศใต้ 3 ทิศนี้เป็นทิศมงคลสำหรับคุณประจำปี 2569 นี้ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบแต่ความโชคดี คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจทุกประการครับ กิจการงานเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง มีความสุขกาย สุขใจ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี ตลอดปีม้า 2569 ครับ